Chelsea versus
โรนัลดินโญ่ เจนนาโร กาตูโซ
ยังต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
เตียโกซิวา สเตอร์ลิง
เอาละครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว และเขาก็ยิงเลยครับมาแล้วลูกยิงลูกนี้โอ้โหได้ลุ้นเลยครับแม่แต่บอลก็หลุดออกนอกกรอบไปอีก แล้วดูครับลูกเปิดลูกนี้ถือว่าทำได้เกือบดีแล้วนะครับแต่ไปติดฝั่งตรงข้ามนิดเดียวเท่านั้นครับ เกือบจะหลุดทะลุไปเลยครับ
โมดริช
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ ลูกเปิดของรีมเซอร์ลิงครับโดนแย่งไป
เตียโกซิวา
กดไม่ลงครับลูกนี้บอลสูงเกินไป มันเป็นจังหวะเปิดที่เหมาะเหม็งจริงๆครับเป็นการตัดสินใจที่เฉียบขาดนะครับลูกลักษณะอย่างนี้ออกไปแล้วต้องใช้วิธีชกบอลออกไปครับ ดูแล้วในช่วงออกสตาร์ทเกมนี้เป็นงานที่ลำบากยากเย็นสำหรับเกมนี้ของเขาแล้วครับ
โอกาซากิ
และลูกนี้ยิงเลยครับและลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ เขาหม่งลุ้นประตูเลยเลยครับ เอาละครับหม่งขึ้นไปครับทำให้ทีมยังเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อเป็นโอกาสทองของเขาครับเป็นบอลของผู้รักษาประตูเลยครับโอ้โห ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ ผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ ชินจิโอกาซากิทำได้ครับ เจอลูกเสียบมุมสูงเข้าไปตรงตะข่ายอย่างนี้ผู้รักษาประตูคนไหนก็หมดสิทธิ์ที่จะพุ่งไปถึงทั้งสิ้นครับ
มาโกโตะฮาเซเบะ
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โหโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ นักเตะของพวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเกมรุกดุดันมากครับแล้วก็ทำประตูได้อีกแล้วครับ
คือดูแล้วผู้รักษาประตูน่าจะหวังให้เสานี่ช่วยเซฟให้นะครับแต่ว่าลูกมันเข้าไปเลยครับ เตียโกซิวา
เอาละครับสกัดจังหวะนี้ไปครับก็เป็นลูกทุ่มครับ เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ และเขาก็ยิงเลยครับและเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับและก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ ลูกเปิดของริมเซอร์ลิงครับโดนแย่งไป ลูกนี้เขาลอยเข้าไปโขกได้ครับ บอลทะลักออกไปครับ
Three minutes of added time.
ดูนะครับชิปบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ และได้ลุ้นประตูครับยิง